สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้พามาดูนะครับผมคูโบต้า ยู สามห้า นะครับ คูโบต้า ยู สามห้า ฮะ คูโบต้าตัวนี้เครื่องสามสูบครับผม เครื่องสามสูบนะครับ ถือว่าเครื่องบ่ใหญ่นะครับ เครื่องตัวนี้เครื่องน้อยๆแต่ว่าแห้งดีครับผม กำลังดีนะครับ หนึ่ง เจ นะครับผมเครื่องตัวนี้ หนึ่ง เจ สี่หกสองเจ็ด พี พี ขีดหนึ่งนะครับ ว่านสายแตกครับผมว่านก่อนสายแตกสายน้ำมันตัวนี้นะครับนี่ สายตัวนี้แตกนะฮะ ให้สร้างมันไม่ใช่ไหนครับผม ตั้งปั๊มไล่ระบบน้ำมันใหม่นะครับเนี่ย ตั้งปั๊มตั้งอะไรไล่ระบบน้ำมันใหม่หมดทุกอย่างนะครับ เมื่อนี้ก็ใช้ได้ตามปกติครับผม ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ อึบ คูโบต้า ยู สามห้า นะ ไอ้นี่ ไฮดรอลิกครับผม นี่ดูเกไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้นะครับผม พี่น้องหลายคนอาจจะไม่ทันหูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เป็นปั๊ม sub control เพิ่นนะครับผม ถ้าอยู่ฝั่งนี้เป็นระบบ แคท นะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูนี้นะเห็นตรงนิ้วชี้ผมบ่ครับเนี่ย เนี่ยถ้าเราดึงถ้าเราดึงตัวนี้คืนมาตรงนี้ มันจะเป็นระบบโคมัสุนะครับผม อ่าอันนี้ระบบ แคท นะครับ ระบบ แคท สวิงข้างครับผม โคมัสุสวิงหน้านะครับ ง่ายๆครับผม บางทีนะครับน้องๆหนูๆหลายคนอาจจะไม่ทันรู้นะครับผม น้องๆหนูๆหลายคนอาจจะไม่ทันรู้ ก็เลยมาแจ้งให้พี่ให้น้องฟังนะครับ ถ้าคนไหนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม มีความรู้รู้ไว้ไม่เสียหายฮะ มันเยิ้มหมดแล้วนี่เนาะ เยิ้มใกล้สิเบิดแล้วครับนะ ลูกไส้ลาผมเยิ้มใกล้สิเบิดแล้ว ดูไหลลงมาครับเนี่ย ไฮดรอลิกไหลนะครับผมเนี่ย ไฮดรอลิกตัวนี้ไหลออกจากนี่ครับผม เนี่ยไหลออกจาก กระบอกสติ๊กนะครับผม ซินหลุดมาอยู่นี่แล้วเนี่ย เอ้ย ไหลแรงซะด้วย ไม่มีอะไรมากนะครับผมมือนี้ผมมีอย่างไรกับคูโบต้าคันนี้นะครับ ขับง่ายสบายๆนะฮะ เก่าก็ขับไปตามเก่านะครับ ยังทำทำตังได้อีกเยอะนะฮะสภาพแบบนี้ สภาพเต็มๆนะครับนี่ยังทำตังได้อีกเยอะเลยนะครับสภาพเท่านี้ รถหลายพันชั่วโมงแล้วครับเนี่ยคันนี้ เอาโอเคครับผม สวัสดีครับ